งานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ขอบคุณวิศวกรครับ ออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ รถรุ่นไหนนะครับ เพื่อนๆน่าจะเพื่อนช่างน่าจะเดากันถูกนะครับ ดูกองน้ำมันเครื่องนะฮะ ออกแบบมาไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณวิศวกรครับ ออกแบบมาดีจริงๆครับ อืม งานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนของเหลวนะครับ มันควรจะเสร็จภายในสามสิบนาทีนะครับ อืม อ่ะไม่เป็นไร ออกแบบมาแบบนี้ก็ทำกันไปครับ งานเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ กับผมช่างทอมนะครับ สนใจงานติดต่อผมได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง สาม ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ ช่างทอมยินดีบริการ ราคาเป็นกันเองนะครับ น้ำมันเครื่องใช้เป็นน้ำมันเครื่องมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ น้ำมันเครื่อง อีเดมัสึนะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ซี เจ โฟร์ นะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นพระเอกของผมเลยนะครับ ราคาสมเหตุสมผลนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ราคาไม่แพงสมเหตุสมผลนะครับ คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าจ่ายนะครับ ขอบคุณครับ